นี่นายทำอะไรเนี่ย
คุณผู้หญิงครับผมเป็นมืออาชีพในการเช็ดรถเลยนะ ผมขอเวลาคุณแค่ไม่เกิน10 นาที รับรองว่ารถคุณน่ะสะอาดเหมือนซื้อรถคันใหม่เลยล่ะ
ไม่เป็นไรฉันรีบ
คุณไว้ใจผมเถอะนะครับ ผมจะไม่ทำให้รถคุณเป็นรอยแน่นอน ได้โปรด เห็นใจผมเถอะนะครับวันนี้ทั้งวัน ผมยังไม่ได้ใช้รถใครสักคันเลย
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ต้องการคุณฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
ผมขอร้องล่ะ ถือว่าสงสารผมนะครับ
แล้วราคาเท่าไหร่ล่ะ
500ครับ
500เลยเหรอ นี่คุณคิดจะโกงฉันใช่ไหม
อะไรของคุณ รถผมก็เช็ดให้คุณไปแล้ว นี่คุณคิดจะไม่จ่ายเหรอ
ได้คุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ฉันจะได้โทรเรียกตำรวจ
เดี๋ยวก่อน คุณก็แค่จ่ายมาให้ผมผมจะได้รีบๆไป
นี่ทำไมคุณหน้าด้านแบบนี้เนี่ย
ช่วยด้วยครับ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 มีคนจะเบี้ยวค่าแรงผมครับช่วยด้วยครับ
นั่นสิทำไมฉันคิดไม่ได้นะ
นี่คุณ
เช็ดให้สะอาดๆนะ และอย่าให้รอยเหลือแม้แต่นิดเดียว
ฉันก็เช็ดรถให้คุณเสร็จแล้ว ทีนี้คุณก็เอาเงินมา 1,000 บาท
ผมจำผิด ของผม 5,000 บาท
นี่ทำไมคุณหน้าด้านแบบนี้เนี่ย พี่เห็นไหมคะ คนแบบนี้ก็สมควรแล้วแหละที่ชาตินี้ก็ได้แค่เช็ดรถให้คนอื่น นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรงั้นเหรอ
นี่พวกคุณมาทำอะไรรถฉัน
คนนี้ต่างหาก ที่เป็นเจ้าของรถตัวจริง
เฮ้ยจะไปไหน จะรีบไปไหนล่ะคุณ ในที่สุดคุณก็มาสักทีนะ ถ้ามาช้ากว่านี้ผู้หญิงคนนี้ขโมยรถคุณไปแล้ว
น้องสุดยอดว่ะ
ฉันต้องขอบคุณพวกคุณมากๆเลยนะคะ พอดีฉันลืมของไว้ คิดว่าไปแป๊บเดียวคงไม่เป็นอะไร
เวลาที่เราลงจากรถ ก็ต้องดูว่ารถเราอะล็อกประตูหรือยังและดับเครื่องทุกครั้ง วันนี้ยังถือว่าคุณโชคดี ที่มีพลเมืองดีมาเห็น ถ้าเกิดในรถมีเด็กและไม่มีคนมาเห็นคุณลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ต่อไปฉันจะระวังให้มากกว่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ทุกครั้งที่ลงจากรถ อย่าลืมล็อกประตูและเช็คกระจกทุกบานด้วยนะครับ อย่าเปิดโอกาสให้มิจฉาชีพ
คลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย